ขอจิมสักอันสุดท้ายได้ไหมอ่ะ <laughs> อยากได้ ไอ้นี่ก็บ่นหาจิมอย่างเดียวเลย ฮะ ฉันปลอดภัยแล้วเหรออายะ กอดสักหน่อยพ่ออายะ ฉันขอโทษนะอายะที่ทำให้เธอเป็นห่วงพ่อแม่อ๋อฉันรู้แล้วสี่ ลองแบบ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  เฮ้ย อายะ แล้วการรู้เรื่องหรือเปล่าเอ้ยเอาแม่เข้ามาสิงเฉยเลยเฮ้ย What the อะไรอ่ะ อ๋อ voice Doctor อ๋อคืออายะยังไม่รู้สินะ หืม Adore me father ฮะ what อะไรอะ this how อ๋อเริ่มงงละ ฮะแม่ แม่ อ่ะ กาม แม่แอบ อืม คิดว่าจะอืมฮ่าฮ่าฮ่า อะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยแปลไม่ได้เอาข้ามไปเลยแล้วกัน ตุ๊กตา คือประเด็นคืออะไรกับตุ๊กตาแม่ดิสซิริ ดิสซิริเคนี่ ปิดพิจู ฉันจะไม่ให้อภัยเขาฉันไม่ไอ้เขาไม่เคยอะไรอะไรอยู่เนี่ย คืออะไรตุ๊กตา คือ ว่าหมายความว่าไงสิ่งนั้น ทุกคนครับ เอ่อ ทุกคนครับ การเล่นเกมในโน้ตบุ๊กอย่าลืมใช้ชาร์จแบตนะครับ เหนื่อยใจจริง นะครับ เมื่อกี้คอมแบตหมดปุ๊บ ตายเลย เปิดเสียบปลั๊กมา ตายเลย โอเค เริ่มกันใหม่เลยแล้วกัน ว้าว ตายอีกแล้ว อืม เมื่อกี้ผมเดินมาผมเห็นคันโยก แล้วตูจะไปยังไงวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ดีนะมันหยุดก่อน มาเรีย ฮะ มาเรีย เวท ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี ไป ไปซ้ายก่อนแล้วกัน เซฟ อืม ใกล้จบแล้วนะครับ เปิดไม่ได้อีกแล้ว อะไรอีกเลยเนี่ย อ่ะ ก็เห็นภาพแปลกๆ นั่นเอามาคุมตัวเองได้เฉยเลย ไอ้ยาไปไหนแล้ว เธอมันไร้ประโยชน์ อะไรเนี่ย ว หาอะไรมารักษาสินะ เดี๋ยว มาเรียตรงนั้นแป๊บนะ จบแล้วเราดูเรื่องทั้งหมดแล้วไม่ต้องมาอันนี้เลยไปไปเร็ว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  เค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  มาเรีย อ่ามีผู้ร่วมชะตากรรมนะครับ โอ้โหมันจะโหดไปไหนวะ นี่เจออายะนี่กูอยากเดินกลับมา อยู่ไหนเนอะอายะ เอ้าอันนี้มันเดินเองนะครับ เอ้ามาเรีย ไม่ ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ไม่จะต้องออกไปด้วยกัน นั่นนะมาเรีย อืม ไม่เอาจะเอามาเรียไปด้วย เออ กูต้องมานั่งวิ่งหนีนี่อีกแล้วสินะ เฮ้ย ฉันเจอเธอแล้ว อ้าวอันนี้มันเดินเองนะครับ ฮะ what ไอ้ตุ๊กตานี่อีกแล้ว ตุ๊กตาในห้องนั้นเปล่าวะ Come be with Come be with ไม่ อืม อายะ I love you เฮ้อ ฮะ เฮ้ Father อายะอายะ Father I love you จุดจุดจุด อายะ มาเรียแน่เลยปามีดแบบเนี้ย เฮ้อ พ่อ เออมาเรียจริงๆด้วย มาเรีย มีบาดเจ็บตรงไหนบ้างไม่ มาเรีย เฮ้ยเสียใจอ่ะ เก็บจีอันสุดท้ายไม่ได้ เฮ้ย มึงยังไม่ตายอีกเหรอ ฮะ พระเอกมานะครับ มาเรียช่วยไว้ตั้งตั้งเยอะตั้งแยะปาล์มเรียบร้อยมากดกันเออโหไอ้นี่ไอ้นี่ลุกขึ้นมาปุ๊บพระเอกมาฟัน โอ้โหมึงพระเอกทันทีเลย โอ้โห อะไรอายะสลบเหรอ เดี๋ยว อืม What never matter you look it อ่ะปล่อยไปแล้วกันนะ ขอไปแปลนะครับผม เออจริงด้วยแล้วซอมบี้แถวนี้หายไปไหนหมดแล้ว ไปด้วยกันไหม อืม โอเค ไปด้วยกันไหมพระเอก พระเอกไปด้วยกันเราไหมอ่ะ No one lock คืออะไรอ่ะ ฉันจะไม่ลืมขอบคุณ ไปอ้าวพระเอกไม่ไปด้วยเหรอ อ้าวไฟไหม้ อ้าว Goodbye อายะ โอ้ พระเอก ใครอนุญาตฮะ กรรม แล้วก็ไปตอนเนี้ยไปเลย อ้าวขยับไม่ได้ Goodbye พระเอกนะพระเอก ลาก่อยนะพระเอก เดี๋ยวแล้วจิ้มอีกอันหนึ่งมันอยู่ไหนเนี่ย เออ อ่ะ แล้วจิ้มอีกอันหนึ่งมันอยู่ไหน Let's go อ่ะควบคุมไม่ได้กรรม เจออะไรหนังสือ อาบุ๊ก Nothing ไม่มีอะไรอ่ะ ไปกันเถอะ มันเดินเร็วจังวะ อื้อหือ โอ้โห ศรีวิไล Finally ใช่ปะ อืม นี่บ้านใครเอ้ยมีหลุมศพตรงด้านซ้ายด้วย เออ เห็น เห็น เห็นอยู่ เห็นอยู่ ฮะอ่า ฮัลโหล สวัสดี เฮ้ย อายาเหรอ โอ้ย ตัดผมอะไรก็ยังน่ารัก ตัดผมแล้วก็ยังน่ารักอ่ะ <laughs> มันใช่เวลาไหมเนี่ย อืม ไอ้กองตัดตัด เอาเลยมา ไม่ใช่ละ โอ้ อายะ กลายเป็นหมอนะครับ อือหือ อ่ะ นอนตรงนี้ได้เลย เฮ้ย มีเสียงม้า ฮะ มีฉายเราผ่าตัดปะ เหมือนใครต่อจิ๊กซอว์มัน จิ้มจุดจิ้มทีละจุดอะไรเงี้ย มาเรีย ด็อกเตอร์ หึ จบ เอ้ย จบสักทีนะครับ โอ้ยแล้วจีมอีกอันนึงมันอยู่ไหนอ่ะ ผมหาจิมไม่ครบอะครับผมหายไปอันนึงอะมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับเกม Bad Father โอ้จบไปจนได้นะครับ โอเค ในที่สุดก็จบสักที โอเค อย่างนั้น โอเคครับผม งั้นไว้พบกันใหม่กันโปรเจกต์หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ say goodbye นะครับผม เอาไว้ถ้าผมว่างๆผมจะพยายามเก็บจิมให้ครบแล้วก็จะลองหา N N พิเศษดูแล้วกันนะ โอเคงั้นไปแล้วนะครับผม